โหทุกคนวิวสวยมากครับดูดิ ถ้ามีแบบหมอกอ่อนๆนี่แบบจะสุดมากเลย
ของปีนี้นะณวันนี้น้องมัคคุเทศก์บอกว่ามันแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง นี่นะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์ครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับทริปใต้ของเรานะที่เราเดินทางกันไปนะครับ สุดยอดเลยครับภาคใต้เราไม่แพ้ภาคเหนือครับ เราโชคดีด้วยนะที่เราไม่เจอฝนเลยครับยกเว้นขากลับนะ <laughs> หนักมากครับหนักมากโดนพายุทางชุมพรเลยครับโอ้โหแต่ก็ผ่านมาได้นะฮะแต่วันนี้ทริปของเราย้อนปีที่แล้วไปอีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือเราจะไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะฮะก็วันนี้เราเดินทางกันตั้งแต่ตีห้านะครับ เพื่อออกไปดูตอนเช้าๆนะวันนี้ก็จะเป็นทริปลุยเดี่ยวเลยนะครับ มากับแม่บ้านนะฮะตามเคยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าดอกกระเจียวเนี่ยบานประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่ให้นะแต่วันนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับ ก็อย่างน้อยพอมีดูก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวเติมถังแรกไว้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นถังเริ่มแหละ อี ยี่สิบเต็มถังครับ ไปครับ เดินทางกันยาวๆเลยนะฮะเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทริปนี้ใช้ อี ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงไอ้ตรงที่เขาปิดสะพานแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะว่ารถเล็กข้ามได้หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะข้ามได้สบายแล้วเพราะมันไม่มีปัญหา แต่สะพานหลักเขาน่าจะปิดหมดเลยอะไรเงี้ย ทางนี้คือออกมามันใกล้สุดแล้วแหละทุกคน <laughs> ถ้าไปทางแบบคลองสิบสามอะไรเงี้ย ทางสิบมันจะอ้อมนิดนึงนะสำหรับผมนะ มาถึงละ เอ่อ วังน้อยหนองแคเขาให้เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเค ทุกคนตรงออกมาใช่ไหม มันก็มีสะพานมอไซค์นะ เฮ้ย เสียวว่ะ เฮ้ย เสียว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  <laughs> เดี๋ยวลองตรงไปดูก่อนนะครับ ว่ามันจะออกทางนู้นได้ไหม แต่ผมคิดว่าได้แหละ ตรงนี้แหละครับทุกคนที่เขาปิดสะพานนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปลองเลาะๆดูนะฮะ ลองผิดลองถูกก่อน มันเลาะไปไอ้นี่ได้ไปเลียบคลองครับแล้วก็ไปตัดตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปมั่วๆแล้วกันถ้ามันได้ก็ขับตามกันมาได้นะ <laughs> เนี่ยอันนี้จะไปลงเลียบคลองนะฮะแป๊บนึงนะขอดูกันศึกษาเส้นทางจากไอตัวเส้นขาวๆใน Google Map นี่แหละ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองโอเคคือเราต้องออกเส้นหลักเพราะฉะนั้นเราต้องข้ามคลองนี้ไปก่อน อ๋อนี่ไง แมปขึ้นอยู่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายวังน้อยเนี่ยก็คือเลี้ยวซ้ายมา เลี้ยวขวาตรงนี้ อืม อันนี้ผมไปมั่วนะพูดตรงๆว่ามั่ว ข้างบนนี่คือสะพานที่เขาซ่อมนะ มอไซค์มาง่ายรถยนต์อาจจะงงๆหน่อยนะรถยนต์ก็มาได้มาได้ เนี่ยทุกคนมันจะมาออกตรงนี้เลยแล้วก็กลับรถใต้สะพานแล้วก็ขึ้นได้เลยนะฮะเออดีดีดีมาง่ายโอเคครับได้เส้นทางใหม่แล้ว ขากลับก็คงเข้าทางนี้แหละ เพราะว่ามันใกล้นะฮะ นี่ขึ้นมาหนเลย มาง่ายครับมาง่าย อ่ะขึ้นมา เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับระยะทางตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลนะฮะจากตรงนี้ โอ้ย วันนี้ผมจะใช้ทางเลี่ยงเมืองนะครับไม่อยากเข้าตัวเมือง ขี้เกียจติดไฟแดง <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาอยู่ถนนสระบุรีหล่มสักนะฮะจากตรงนี้ตรงไปประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับก็จะเลี้ยวตรงชัยบาดาลวันนี้แดดยังไม่ออกเลย เจ็ดโมงละอากาศเย็นดีครับวันนี้แต่ที่กรุงเทพนี่ร้อนมากเลย สวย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  อ่าทุกคนครับตรงนี้มันจะมีทำทางนิดนึงนะให้ระวังด้วยแล้วป้ายมันแบบป้ายประชิดมากคือเบรกกันไม่ทันแน่นอนต้องระวังด้วยนะ โหทุกคนวิวสวยมากครับดูดิ ถ้ามีแบบหมอกอ่อนๆนี้แบบจะสุดมากเลย <laughs> อันนี้หมอกน่าจะจางหมดละ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสี่สิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวานะครับ แยกนี้เข้าตัวชัยบาดาลเดี๋ยวก็ไปแยกซ้ายลำนาลาย นี่เลี้ยวซ้ายก็ไปชัยภูมิ อันนี้เดี๋ยวเติมไว้ร้อยหนึ่งนะครับ เอาไว้แบบไปกลับออกจากตรงนี้แล้วก็ออกไปถนนใหญ่ได้ก็พอ เข้าเซเว่นก่อน หิว อยากกินไส้กรอก หรือจะซื้อไก่ย่างข้างทางกิน เนาะได้ได้ไป ไปทุกคนครับ ตอนนี้น้องเป็ดเราตีลังกาไปเรียบร้อยนะ <laughs> สงสัยง่วงนอนเมื่อคืนไม่ได้นอน <laughs> ดีนะเอาเคเบิลไทยรัดไว้นะ ไม่งั้นบินแล้ว อีก สี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ จุดหมายของเราไม่ไกลแล้วครับ ไปเรื่อยๆ เอ่อผมจะบอกว่าที่เนี่ยอำเภอเทพสถิตตรงเนี้ยครับ จังหวัดชัยภูมิเนี่ยมันจะมีกังหันลมทั้งแบบทั้งอำเภอเลยนะ พอพ้นจากทางขึ้นเขาเมื่อกี้ครับ ก็จะเห็นกังหันลมแบบไอ้นี่เลย เฮ้ย ข้างหน้า ทุกคนข้างหน้าเราเจอหมอกครับ เป็นแบบหมอกปกคลุมยอดเขาเนี่ยๆมีกังหันลมตลอดแนวเลยนะครับ สวยมากทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าอุทยาน ป่าหินงามแล้วนะฮะ มาชมทุ่งดอกกระเจียวนะฮะ อากาศดีครับวันนี้ อยากได้วิวเนี่ย เออ เดี๋ยวจอดถ่ายวิวนี้เลย จอดเลยก็ได้ ครับ ข้างบนมีหมอกไหมครับ น่าจะมีนะ อ๋อ โอเคครับ สสายไปนิดนึง จองจองผ่านแอปมาแล้วนี่คือต้องไปติดต่อตรงไหน อ๋อ โอเค ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ได้ครับ โหเราเขาบอกว่าเรามาช้าไป คือถ้ามาช้ากว่านี้หมอกเต็มเลย อ๋อมีข้าวกินด้วย เดี๋ยวกลับมากินข้าวข้างล่าง อ๋อนู่นที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่นู่น
เย้ แล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง คืออะไรนะ ทุ่งดอกกระเจียว
อุทยานแห่งชาติ
เข้ามาก็ จะได้อันนี้ นี่นะจ๊ะ แล้วก็สแกนเข้าด้วยนะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเข้าอุทยาน ก็มีรถด้วยคนสองคนก็หนึ่งร้อยบาทพอดีเลย แล้วก็เวลาเวลาเราออกจากอุทยานเราก็ต้องเอาใบเนี้ย ไปคืนให้เจ้าหน้าที่ด้านหน้าด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไป ตรงทุ่งดอกกระเจียวกันด้วยรถคันนี้
จะมีหมอกอยู่
รถอะไรนะเขาเรียกรถอะไรนะ
รถรางรถราง
รถรางรถราง โอ้แต่คนก็เยอะเหมือนกันนะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วรถรางก่อน ตั๋วก็คนละสามสิบบาทนะคะ พอคนเต็มรถแล้วก็รถจะออกเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับไก่ตาล ไม่ใช่ ไก่ตาล <laughs>
อย่างนี้ไม่เล่นมุก
นี่จะจ้าคือผาสุดแผ่นดิน ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือ เดี๋ยวเราไปดูตรงผากัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคม คนเยอะอยู่ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะจองผ่านแอปก่อนได้นะ ว่าเช็คอิน ถ้าเรารู้ว่าเออเรามาตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนี่มันก็จะเป็นแอปนี้ นี่ อันนี้วันนี้เราจองมาวันที่ สิบสอง เวลา เก้าโมงถึง สิบโมง นี่นะจ๊ะ บรรยากาศ ผู้คนก็เยอะพอสมควรอยู่
โอ้โห สูงอะเนี่ย
มันก็มีหมอกนะ แต่ว่าเป็นหมอกแบบบางๆ ไม่หนามาก เพราะว่าตอนนี้มัน มัน มันสายแล้วอะ มันเก้าโมงกว่าแล้ว สวยมากเลย สวยอยู่ สวยอยู่
เนี่ยทุกคนแบบสวยมาก ไปคนเดี๋ยวเราเดินไปทุ่งดอกกระเจียวกัน จริงๆแล้วปีที่แล้วเราก็มานะ ลองกลับไปดูคลิปปีที่แล้วได้ ตอนนั้นรู้สึกว่าดอกกระเจียวน่าจะเยอะกว่าตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าตอนเนี้ยมันเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ผมชอบป่าที่นี่นะ คือแบบตรงพื้นอ่ะอาจจะเป็นหญ้าสีเขียวๆปกคลุมแล้วมันสวยดี แล้วก็จะมีต้นอะไรเนี่ย เนี่ยสารพีป่าแบบขึ้นแซมแซม
แล้วก็
ทำให้มันสวย
รูปแบบต้นไม้อะมันแบบแปลกๆด้วย
รูปแบบต้นไม้มันแปลก
มันแบบ มันคดๆเอียงๆ
ๆ มันไม่ตรง
เออ มันไม่ตรงอะ มันแปลก
<laughs>
ๆ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแล้วใบมันออกอะ ตอนนี้เราก็ถึงสะพานเดินชมดอกกระเจียวนะ รอบนี้กับรอบที่แล้ว รอบที่แล้วเยอะกว่าเนาะ เรามาปีที่แล้วอ่ะมันจะเยอะกว่า เพราะว่าของปีนี้นะณวันนี้น้องมัคคุเทศก์บอกว่ามันแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ถ้าให้เต็มที่เลยนะ ก็ช่วงประมาณต้นเดือนสิงหา ถ้าใครจะมาก็รีบมากันเลยนะ ช่วงต้นเดือนสิงหา ดอกมันน่าจะเยอะกว่านี้อยู่ อากาศวันนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะ แดดไม่มี อากาศเย็นๆหน่อยๆ นู่นนู่นตรงนู้นเห็นปะ แต่มันไกลอะกล้องไม่เห็นนะตรงนั้นอะเยอะอยู่ นู่นตรงนู้นก็มี แบบมันจะอยู่แบบเป็นกลุ่มเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อม คือมันไม่กระจายอะ เนี่ยจ้ะคือสิ่งสำคัญเลย ห้ามลงทุ่ง ไม่งั้นโดนปรับห้าร้อยบาทเลยนะ วันนี้คลิปนี้ทุกคนเห็นเห็นอะไรแปลกๆไหม คุณเกมเปลี่ยนกางเกงจ้า นี่เลยกางเกงกางเกง กางเกงสวยอะคุณเกมกางเกงสวยอะได้มาจากไหนอะ
มีคนให้มา ให้มาลองใส่
ใครใครให้มา
กางเกงกาดแบรนด์ไทย
นี่
ลองเข้าไปดูรู้สึกว่าตัวละประมาณ พันต้นๆนะครับ จับต้องได้ แล้วก็เนื้อผ้าดี คือใส่สบายมาก มันช่วยลดอาการปวดตูดด้วยนะ เพราะว่า มันมีกัดอ่อนๆอยู่ตรงนี้
นี่
นี่
แล้วมีกาดตรงไหนอีก นี่กาดเขาเตะดูหน่อยดิ จะได้แบบ เออ นี่พอดีเห็นไหมเออ
มันก็จะบวมๆนิดนึง บางคนก็คิดว่าเขาบวม
สบายปะใส่สบายไหม
สบาย
ขับรถอึดอัดไหม
ไม่ก็ปกตินะ
อ่าปกติ ถ้าใครสนใจเข้าไปดูตรงเพจได้เลยอ่าเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้นะ ด้านล่างใต้คลิป ใต้คลิป ใต้คลิปนะ อ่าไปดูดอกกระเจียวกันต่อ <laughs> แต่มันไกลอ่ะ กล้องกล้องอันนี้มันมองไม่เห็น
เออกล้องเขาถึง
เดี๋ยวค่อยไปดูกล้องอีกตัวหนึ่งมันจะมองเห็นมากกว่า เดี๋ยวมีดอกใกล้ๆ เดี๋ยวเอาให้ดู แต่สะพานมันแบบ ยบๆมากอ่ะ นี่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 เห็นไหมจ๊ะ ตรงด้านโน้นที่มีคนยืนอยู่เยอะๆนะ จะเป็นมุมให้ถ่ายรูป ซึ่งข้างหลังอะดอกกระเจียวจะเยอะมากเนี่ย จะเยอะมาก แล้วก็จะมีมุมให้ถ่ายรูป
อ่ะเราดูทุ่งดอกกระเจียวเรียบร้อยนะครับ ก็คำแนะนำนะครับเขาบอกว่าให้มาช่วงปลายเดือนกรกฎาหรือต้นเดือนสิงหาไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้มันก็เขียวอยู่ แต่ว่าไอโซนเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูอะคือมันเป็นโซนโซนหนึ่งนะครับแต่ตรงนั้นคนเยอะนั่นแหละครับ ก็หลังจากคลิปนี้ลงก็มาได้เลยนะครับเพราะวันนี้ผมถ่ายวันที่สิบสองนะคลิปลงวันที่ยี่สิบห้านะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอีกทีนึง หากใครได้มานะครับ หลังจากคลิปนี้ลงนะครับ ลองมาอัปเดตนะครับในเพจผมนะเผื่อให้คนอื่นได้แบบติดตามอะไรเงี้ยครับว่ามันจะขึ้นเยอะหรือยังนะฮะจะได้แบบเป็นประโยชน์นะครับ ต่อคนที่จะมานะ ถ้ามาตอนเนี้ยที่ผมมาวันที่สิบสองเนี่ยยังไม่เต็มทุ่งเลยนะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาบอกโอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางลงกันนะ ไปที่ที่จอดรถก่อนไปหาข้าวทานก่อนแล้วค่อยกลับกรุงเทพนะครับ วันนี้มาแค่นี้เอง <laughs>
ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้ว ก็ด้านล่างก็จะมีพวกของฝากขาย พวกผลไม้ แล้วก็มีแบบอ่าอารมณ์แบบประมาณแบบเสื้อผ้า พื้นบ้านพื้นเมืองของเขาอ่ะ ก็จะมีพวกผลไม้นะ แล้วก็มีพวกผัก ของกิน เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันก่อน มีไอ้นี่ด้วย มีเชื้อเห็ดด้วย
เติมพลังก่อนกลับบ้าน <laughs> ด้วยอาหารจานหลักของถูไถ ตรงที่จอดรถเขาจะมีร้านอาหารเนาะก็มาทานกันได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงช่วงเวลาที่ดีของปีนี้นะ ประมาณปลายกรกฎาถึงต้นสิงหาเนาะไม่แน่อาจจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนมันเต็มๆนะ ดูก่อนนะดูก่อนอันนี้ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยววันนี้ครับ พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะสรุปสรุปค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ติดตามกันนะครับนี่บ๊ายบายเจอกันทริปหน้านะจ๊ะ ทำไมพูดหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ อร่อยไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ
เออ